ผมให้เป็นอาชีพ tier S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  ในการเก็บเลเวล Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตระกูล Ragnarok ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Twilight Ragnarok M Classic Ragnarok Landverse และ Landverse Genesis พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และรับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย เติมเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีและส่วนลดสะสมสูงสุดถึง 25%มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และชำระใหม่ได้ s w Later ที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายและสะดวกมากขึ้น UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ รื่นไหลสบายกระเป๋าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมเปลืองไฟ ไม่อยากเสียค่าเน็ต UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ MVP ซึ่งจะแพงกว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เท่า แต่สเปคสูงกว่า 3 เท่า ใช้ได้ดีกว่า สบายกว่า ลื่นกว่า แน่นอน ใครสนใจที่อยากจะโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยหรือกรอกโค้ด TTICC ไกด์สำหรับการเก็บเลเวลเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน Ragnarok X Next Generation นะครับ ปี 2026 จะได้ไม่ผิดพลาดแบบผม ตัวนี้เซิร์ฟเวอร์ใหม่เหมือนกันนะครับ เพิ่งเปิดตอนปลายปีที่แล้วโซนลิงก์ Legion นั่นแหละ ดูสมุดคู่มือครับ 60 วัน เพิ่งเปลี่ยนคลาส3อันนี้คือตัวอย่างที่ผิด ผมยกตัวอย่างคนที่เลเวลนำในกิลด์แล้วกันเนาะง่ายสุด ก็คือคนนี้นะขออนุญาตเอาตัวนะ นี่เลเวล99 แล้ว job 33 เห็นไหมแสดงว่าเขาเปลี่ยนมานานแล้ว สร้างตัวพร้อมกัน แต่เปลี่ยนไม่พร้อมกันมีผลนะ การเล่นที่ถูกต้องในการเก็บเลเวลมีผลเยอะมากๆนะครับ มันฉีกกันเยอะพอสมควรเลยเห็นปะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันไม่ใช่หมู่ใหญ่ไกลเร็วแบบที่ผมเคยพูดไปในดึกดำบรรพ์นะครับ เออมันเปลี่ยนไปแล้ว โอเค ทีนี้ผมจะไปดูกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน ROX ในยุคสมัยนี้ที่มันชอบเปิดนะครับ มันเปิดใหม่เนี่ย มันจะมีกิจกรรมนี้ผมขออนุญาตเลื่อนลงไปในกิจกรรมที่มีผลต่อเลเวลเลยแล้วกันนะครับ ก็คืออันล่างสุดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่มันจะเปิดในทุกๆเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลย เป็นอย่างนี้หมด มันจะมีการคูณ EXP EXP เซนนี2เท่า 30 วัน ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดอันนี้แหละครับ โคตรสำคัญต้อง manage เวลาดีๆ ผมไม่ได้เล่นใหม่มานาน ผมไม่เห็นถึงความสำคัญอันนี้เลยนะ ผมพูดตรงๆ ผมมาเล่นใหม่เนี่ย ผมไม่สนใจเลยว่า EXP คูณ2เออคูณ2ช่างโง่แม่ง ไม่สนใจ เรื่องคูณก็คูณไปออฟไลน์บ้าง ปิดบ้าง นะขุดแร่บ้าง เก็บเกี่ยวบ้าง ไม่เผาโอดินบ้างมันมีเรื่องเผาโอดินด้วยต้องบอกมันต้องเผายังไงปล่อย AFK บ้าง30วันนี้เพื่อนๆ ที่มันคูณเนี่ย คูณกับไม่คูณ โคตรต่างคูณกับไม่คูณช้าเต่าฉะนั้นใน1เดือนนี้นะครับสิ่งที่คุณต้องตั้งเป้าไว้เลยใน1เดือนนี้นะคนที่จะเล่นใหม่ ROX มันจะมีคูณ1เดือนเสมอคุณจะต้องเปลี่ยนอาชีพคลาส3ให้ได้ภายใน1เดือน อันนี้ผมว่า objective เลยเป้า target ทำไมถึงคลาส3มันถึงจะต้องคลาส3ทำไมเล่นไปชิวๆก็ได้ดิทำไมคลาส3แล้วไงวะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ คลาส3ก็แค่คลาส3ใช่ไหม คลาส3กับไม่3เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึง impact เราไปดูที่อาชีพก่อนแล้วกัน อาชีพเนี่ยคลาส3กับไม่คลาส3อาชีพที่แม่ง impact จัดๆสุดๆไปเลย impact ไม่ impact อธิบายเหตุและผลก่อนนะผมชอบเท้าความนะจะได้รู้ว่าทำไมเพราะอะไรสิ่งที่เราทำอยู่มันทำไมนะฮะโอเคตามสไตล์ช่องนะไปที่สไนสไนอาชีพดึกดำเดือของเราสไนนะครับ3กับไม่3นะ คลาสสไนเนี่ยมันเป็นคลาสที่เก่งตั้งแต่เริ่มแล้วกันทีนี้พอมันมีคลาส3ปั๊บเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาครับมี skill นี้ครับ Precision Shot หรือเรียกง่ายๆว่ารูด skill นี้ครับ เอ็มบรัน 2,100% แรงอยู่นะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ในแง่ของการล่าบอสเท่าไหร่เอาไว้ยิงคนถ้าแรงมากๆก็ยิงเป้งเดียวแตก มันหรือเราไม่รู้ อีกอันนึงครับ Calling Wolf Wack Rider ขี่หมา เอาแค่นี้พอแค่รูดอันเดียวเนี่ยก็บอกเลยว่าบรรลัยนี่นะนี่ข้อแรกแล้วนะว่าทำไมถึงต้องรีบเปลี่ยนมาเอา skill นี้ 2 อาชีพที่ Impact ของคลาส3นะครับนินจาครับคลาส3มันจะมี skill ที่ชื่อว่าชิสุบะชุอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วขออภัยด้วย skill มังกรน้ำทำให้เราเดินไม่ออก ติด loop ติดดับวนเหมือนพายเรือในอ่าง ขี้โกงแหละว่าง่ายๆคือขี้โกงเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ KVM เอาไว้ PVP เอาไว้ GVG กิลไหนก็ตามที่มีนินจาที่เปลี่ยนคลาส3ก่อน มากกว่าอีกกิลหนึ่ง ค่อนข้างมีผลครับในแง่ของการตีหินใต้บ้าน GVG เอ็ดก้าเท่านั้นที่จะกัน ตัวน้ำวนได้บาง skill ของสาย sup ก็ทำให้เราหลุดออกจากน้ำวนได้นะและเอ็ดก้าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่หาได้ง่ายไหมเอาบอกเลยนะครับว่ายิ่งกว่างมเข็ม และนินจาคลาส3ค่อนข้าง Impact เยอะ อีกอันนึงคือ Bard Dash ที่เป็นคลาส3คลาส3 Bard Dash เนี่ยจริงๆ Bard Dash เนี่ยมัน Impact ตั้งแต่คลาส2แล้วมันคือมัน OP ตั้งแต่คลาส2แล้วด้วย skill ของมันนะเราไม่พูดแล้วกัน ทีนี้คลาส3เนี่ยมันจะมี skill ที่ชื่อว่า Ensemble อันนี้จะทำให้สามารถเต้นคนเดียวได้ Bard Dance เนี่ยจะเต้นคนเดียวได้ก็ต่อเมื่อมาอยู่คลาส3 ถ้ายังไม่คลาส3จะต้องเต้นเป็นคู่เสมอ เวลาจะเต้นเพลงอะไรเราก็ต้องเต้นใกล้ๆกันด้วย เพราะว่ามันบังคับ แต่พอไปคลาส3ปุ๊บคุณเต้นคนเดียวได้เลย ฉะนั้นคุณจะเต้น Eternal Chaos เต้น buff P Bo M Bo เต้นอะไรที่มันเป็น buff อ่ะ คุณก็เต้นคนเดียวได้เลย Bard Dance ฉะนั้นมัน Impact มาก skill นี้เต้นได้ EXP เพิ่ม ก็จะสามารถเต้นคนเดียวแล้วก็bot คนเดียวได้เลย โอเค นี่ก็คือ 3 อาชีพที่ผมมองว่ามัน Impact ในแง่ของการเปลี่ยนคลาส3ก่อนกับไม่เปลี่ยนค่อนข้างมีผลเยอะมาก ย้อนกลับมาที่เราจะพูดกัน ทีนี้ทำยังไงอ่ะเรามาดูว่าทำยังไงนะเรารู้แล้วนะว่า เพราะอะไรทำไมถึงควรจะต้องรีบเปลี่ยนมันค่อนข้างสำคัญมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเลเวลให้ไวๆ Genetic อาชีพนี้ ผมให้เป็นอาชีพ tier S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  ในการเก็บเลเวล แต่เจเนข้อแม้ต้องมีเซนนีนะ เปลืองนะครับ Demonstration skill ไฟใช้ skill เดียวเลยครับเจเนแค่นี้รองลงมาก็น่าจะเป็นพวก Bard Dance Bard Dance มันมีมิสเตอร์คิมเนาะเต้นได้ EXP วิธีการเลเวลให้ไวที่สุดถ้าที่ผมมองแบบ Perfect เลยนะ ก็คือเจเน5ตัวในตี้ มันก็ประมาณนี้ นี่นะครับ2กองก็ได้3กองก็ได้แล้วแต่ ถ้าเล่นสาย cri ทำยังไง ถ้าเป็น snipe นะ จะมีอีกอาชีพหนึ่งที่ดีพอๆกับเจเนก็คือ Rogue จะมี skill ที่ชื่อว่า Bone Rotting Arrow skill นี้มีในอาวุธเงาด้วย ช่วยเสริมความอยู่นานให้มันมากขึ้น มันจะอยู่กี่วิผมไม่มั่นใจนะ แต่เจเนวงไฟมันอยู่ 12 วิ แต่เจเนเสียขวดในการปา เสียเซนนี แต่ Rogue ไม่เสีย ฉะนั้นถ้าใครเล่น snipe คุณสามารถสวิตช์ไปเป็น Rogue เพื่อไปฟาร์มได้ใช้ skill แค่ Bone Rotting Arrow หลักการเดียวกับเจเนเลย แล้วระยะไกลกว่าด้วย อันนี้คือหลักการการฟาร์ม อาชีพที่ดีที่สุดในแง่ของการฟาร์มในการเร่งเลเวลภายใน 1 เดือน ให้มันเปลี่ยนคลาส3ให้ทัน ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้โอดินนะ การใช้โอดินก็สำคัญ โอดินมันจะคูณเพิ่มมากกว่า 5 เท่า เมื่อเรากดใช้ในตอนแรกจนถึง 2,000 โอดิน ก็คือวันละ 2,000 โอดินฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดองโอดิน ไม่ควรดองโอดิน ควรจะต้องใช้โอดินทุกวัน เพื่อที่จะเร่งเลเวล เพราะอันเนี้ยมันต่อวัน นี่ครับจำนวน2,000โอดิน fasting แรกและ 2,000 เซเว่นที่ใช้แต่วันจะได้รับโบนัสเพิ่มเติม แต่ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะ แต่มันเยอะมาก ผมว่ามันน่าจะประมาณมี10เท่าแม่งเป็นหมื่นเลยนะครับ หาตี้ไวๆ ชวนกันตี้ ชวนกันเวลไวๆ เท่านี้เราก็จะเลเวลภายใน 1 เดือนเปลี่ยนคลาส3ได้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งนะ Hi Facebook YouTube Facebook คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ยังมีคลิปดีๆ จากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ